สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ราชินีจักรวาล ตอนที่3ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ ขอเวลาทุกท่านสักครู่ อย่าเพิ่งกดข้ามไปนะครับ พวกเราขอขอบคุณเพจสารพัด USA Pre-order by อุครับ ท่านใดที่กำลังมองหาวิตามิน หรือสินค้า Pre-order จากอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ ที่ผ่านการรับรองจาก FDA อเมริกา หรือจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้า ของกินของใช้ในบ้านในครัว สามารถเข้าไปชมและ inbox สอบถามได้ ทางเพจ Facebook สารพัด USA Pre-order by อุครับ ช่วงนี้เขามีโปรราคาพิเศษ เมลาโทนินช่วยเรื่องการนอนหลับสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับในตอนกลางคืน ไบโอตินเป็นวิตามินบำรุงผิวผมเล็บ ช่วยบำรุงผิวผมเล็บให้แข็งแรง อัลเลเคลีย ยาแก้แพ้แบบไม่ง่วง เหมาะกับคนที่เป็นภูมิแพ้ แพ้อากาศและผื่นคัน รีบๆเข้าไปซื้อกันนะครับ อาสนใจวิตามินบำรุงผม ดีเลยครับ พวกผมเหม็นกลิ่นลูกมะอึกเต็มทน นี่แน่ลูกมะอึก ถ้าบอกว่ามาจากช่องบ้านนิยาย มีส่วนลดเพิ่มเติม แถมส่งฟรีอีกด้วยนะครับ และใครที่ต้องการส่งสินค้าจากอเมริกากลับไทยโดยทางเครื่องบิน เขาก็มีบริการให้ด้วยในราคาย่อมเยาวครับ สะดวกรวดเร็วเพียง 7-10 วันก็ถึงบ้านเราแล้ว รับประทานมีของมาส่งขอรับ ของข้าหรือ รับประทานมิได้ขอรับ ของคุณพลขอรับ จากที่ไหน อเมริกาขอรับ ฮะ มาเร็วขนาดนี้เชียวเหรอ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ พวกเราจะได้อยู่สร้างความฮาให้พวกท่านไปอีกนานๆ ติดตามเรื่องราวสนุกๆจากพวกเรากันต่อได้เลยครับ ต่างฝ่ายต่างสนทนากันด้วยสันทวไมตรี ตลอดเวลาที่ผ่านไป มาซาโยะมักจะมองดูหน้านิกรบ่อยๆ สายตาของหล่อนนั้นบอกถึงความปรารถนาแห่งหัวใจ ดร.ดิเรกได้ไต่ถามถึงเรื่องกำแพงใหญ่ ที่เขาได้มองแลเห็นอยู่ด้านหลังมหานครนี้ ผู้เผด็จการสาวได้ชี้แจงให้ฟังว่า มันคือกำแพงมหึมาที่กว้างใหญ่กว่ากำแพงเมืองจีน กว้างถึง180 ฟีต และยาว 2,000 ไมล์ สูง 120 ฟีต ชาวโลกพระอังคารสร้างไว้เกือบ500 ปีแล้วสำหรับกำบังพายุ เพราะว่าโลกพระอังคารนั้นมีพายุเกิดขึ้นเสมอ แต่ที่น่าประหลาดที่สุดก็คือ พายุนั้นได้เกิดขึ้นระหว่างเทือกเขาใหญ่ และพัดมาทางทะเล แทนที่จะเกิดในทะเล กำแพงมหึมานี้ช่วยให้เมืองใหญ่หลายเมืองรอดพ้นจากวาตภัย แต่ถึงกระนั้นเมื่อเกิดลมพายุขึ้น บ้านเมืองก็มีการเสียหายบ้าง ครึ่งชั่วโมงแห่งการสนทนา มิตรภาพระหว่างคณะพรรคสี่สหายกับผู้เผด็จการสาวได้เพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว ครั้งหนึ่ง หล่อนได้เชิญให้อาคันตุกะผู้มาจากดาวราหู ดื่มเครื่องดื่มและสูบบุหรี่ แล้วหล่อนก็กล่าวว่า ดิฉันดีใจมากที่ตลอดเวลาที่เราพูดคุยกันนี้ ท่านเจ้าคุณและพวกคุณไม่ได้กล่าวเท็จกันแม้แต่คำเดียว ทำให้ดิฉันพอใจและมีความเคารพนับถือพวกคุณมากขึ้นอีก เสี่ยงหวนยิ้มให้หล่อน ทำไมคุณทราบล่ะครับว่าพวกเราไม่ได้กล่าวเท็จ หล่อนชี้มือไปที่โต๊ะเครื่องมือวิทยาศาสตร์ของหล่อน อาเสี่ยคงไม่ทราบว่าเครื่องมือจับเท็จของดิฉันได้ร่วมสนทนากับเราด้วย ถ้าอาเสี่ยหรือคณะพรรคของอาเสี่ยพูดอะไรที่เป็นความเท็จออกมาแล้วนั้น เครื่องมือจับเท็จของดิฉันก็จะบอกให้ทราบทันที เสี่ยงหวนหัวเราะฮือฮือ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่ามันจะเป็นไปได้ ขอให้ผมทดลองดูหน่อยได้ไหมครับ คือผมจะโกหกคุณ หล่อนหัวเราะชอบใจ <laughs> ได้สิคะ เครื่องจับเท็จของดิฉันนี้ไม่เคยทรยศเลย และด้วยเครื่องมือวิเศษนี้ เลยทำให้ข้าราชการของโลกนี้ ไม่มีใครกล้าทุจริตต่อหน้าที่ เพราะว่าถ้าดิฉันเรียกตัวมาสอบสวน เจ้าเครื่องจับเท็จจะคอยบอกดิฉันเมื่อเขาพูดเท็จ ซึ่งดิฉันและพวกเราเกลียดความเท็จเป็นที่สุด อาเสี่ยลองตอบดิฉันสิคะ อาเสี่ยแต่งงานแล้วหรือยัง กิมหงวนหันไปยักคิ้วให้เครื่องจับเท็จ แล้วก็เปลี่ยนสายตามาที่ผู้เผด็จการสาว ยังครับ ผมยังเป็นโสด ทันใดนั้นเอง เสียงเครื่องจับเท็จก็ดังกังวานลั่นห้องด้วยภาษาไทยอย่างชัดเจน
โกหก คุณมีเมียแล้ว มีลูกชายคนหนึ่ง
กิมหงวนทำคอย่นท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างครื้นเครง แล้วเขาก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน มองดูเจ้าเครื่องจับเท็จอย่างเดือดดาล เอาละอัวมีเมียแล้ว แล้วก็มีลูกชายคนหนึ่ง ไหนลองบอกสิว่า เมียอัวชื่ออะไร และลูกอัวชื่ออะไร เครื่องจับเท็จนิ่งอึ้งไปสักครู่ก็กล่าวว่า
คำถามนี้เหลือวิสัยที่ผมจะตอบได้
มาซโยะพูดเสริมขึ้น ถูกแล้วค่ะอาเซีย เครื่องจับเท็จไม่อาจจะรู้ซึ้งไปถึงเพียงนั้น ที่ตอบได้ก็เพราะมันเห็นอาเซียด้วยตาทิพย์ของมัน และสามารถมองซึ้งไปถึงหัวใจว่าอาเซียได้พูดความจริงหรือพูดปด ดร.ดิเรกจุปากเบาๆ
Well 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 มันเป็นวิเศษมาก ดีกว่าเครื่องจับเท็จในโลกมนุษย์มากมายนัก เครื่องจับเท็จที่โลกเราบอกได้แต่เพียงว่ามันจริงหรือไม่จริงเท่านั้น บางทีก็ตอบอะไรเฮงๆซวยๆไปก็มี
และเขาก็กล่าวกับมาซาโยะอย่างนอบน้อม
ได้โปรดเถอะครับมาซาโยะ ผมจะขออาศัยอยู่กับคนที่โลกพระอังคารนี้ เพื่อเล่าเรียนวิชาวิทยาศาสตร์จากคุณและพวกนักวิทยาศาสตร์ที่นี่ แล้วอีกในราว10 ปี ผมจึงกลับโลกราหู พวกคุณจะใช้สอยผมยังไงนั้น ก็สุดแล้วแต่จะกรุณาเถอะครับ
สาวสวยยิ้มน่ารัก คุณหมอไม่คิดถึงครอบครัวทางบ้านเหรอคะ
โน ผมเป็นชายโสดครับ
เครื่องจับเท็จกล่าวขึ้นทันที
โกหก ท่านมีเมียแล้ว
นายแพทย์หนุ่มเย็นวาบไปหมดทั้งตัว ผู้เผด็จการสาวแสดงสีหน้าเคร่งเครียดไม่พอใจที่ดร.ดิเรกได้กล่าวเท็จกับหล่อน คุณหมอไม่น่าจะพูดเท็จกับดิฉันเลย ดร.ดิเรกยิ้มแห้งๆ ประนมมือไหว้อย่างนอบน้อม
ประทานโทษให้ผมสักครั้งเถอะครับ ที่ผมโกหกนั้น ก็เพราะอยากอยู่กับคุณ เพื่อจะได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ถ้าสารภาพกับคุณตามตรงว่ามีครอบครัวแล้ว คุณก็คงจะสงสารลูกเมียของผม และก็ไม่ยอมให้ผมอยู่ที่โลกนี้ เพราะว่าตามธรรมดาแล้ว ผมเองไม่เคยพูดปด และก็ไม่ชอบคนที่กล่าวเท็จหรอกครับ
หล่อนพยักหน้ารับทราบ ถ้าคุณหมอกล่าวเท็จกับดิฉันอีกครั้งเดียว ดิฉันจะไม่ยอมต้อนรับคุณหมอเป็นแขกของรัฐบาลเรา ดิฉันอภัยให้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ผู้เผด็จการสาวไม่ใคร่ชอบหน้าพลเท่าใดนัก หล่อนรู้ดีว่าผู้ชายรูปหล่ออย่างนายพัชราภรณ์นั้นมักจะเจ้าชู้ แต่ว่าหล่อนพึงพอใจนิกรมากและด้วยส่วนลึกของหัวใจหล่อนซึ่งไม่มีใครรู้ หล่อนเปลี่ยนสายตามาที่นิกรแล้วยิ้มให้เขา คุณมีครอบครัวแล้วไม่ใช่เหรอคะ นิกรหันไปค้อนเครื่องจับเท็จเสียก่อนจึงตอบหล่อน
มีแล้วครับ ลูกชายหนึ่งคนครับ
อ๋อ ภรรยาของคุณคงจะสวยมาก
ครับ ไม่เลวครับ ท่านเจ้าคุณปัจจนึกนี่ยังไงล่ะครับ พ่อตาผม แต่ว่าเมียผมหน้าตาไม่เหมือนพ่อตาหรอกนะครับ
มาซโยะหัวเราะคิก คุณคงจะรักภรรยาของคุณมากนะคะ ครับ รักมาก คุณคิดจะนอกใจเธอบ้างไหมคะ อ๋อ คิดทุกวันแหละครับ ตามธรรมดาผู้ชายก็ต้องเจ้าชู้ด้วยกันทั้งนั้น เว้นแต่จะมากหรือน้อยเท่านั้น เสียงเครื่องจับเท็จหัวเราะฮือๆและพูดเสริมขึ้น
ดีมากที่คุณพูดความจริง
นิกรหันไปทำตาเขียวกับเครื่องจับเท็จ ฉันไม่ได้พูดกับแกเลยเว้ย เขาเอ็ดตะโรลั่น แกมีหน้าที่จับโกหกเท่านั้น เมื่อฉันไม่ได้โกหก แกก็นิ่งฟังเฉยๆ
เอ๊ะ ก็ผมพูดเท่านี้เป็นอะไรไปล่ะครับ
เครื่องจับเท็จเถียง นิกรทำคอย่นแล้วบอกพรรคพวกของเขา แน่ มันเถียงแน่ เอาขวานจามซะดีไหม เจ้าแห้วเอียงหน้าเข้ามากระซิบกระซาบกับนิกร รับประทาน คุณแม่มาสโยะท่านเลี้ยงผีไว้กระมังขอรับ รับประทาน เจ้าเครื่องจับเท็จมันโต้เถียงกับเราได้แบบชอบกลอยู่ นิกรผลุนพลันลุกขึ้น แล้วก็เดินไปที่เครื่องจับเท็จ ผู้เผด็จการสาวยิ้มให้แม่ทัพฟ้า และมองดูในจอมทะเลน นิกรก้มลงมองดูใต้โต๊ะ และได้สำรวจดูเครื่องจับเท็จอย่างพิจารณา สักครู่เขาก็ยกมาเงกข้างขวา เขกลงที่เครื่องจับเท็จดังโป๊ก แล้วถอยหลังออกมายืนคุมเชิง เครื่องจับเท็จกล่าวขึ้นอย่างไม่พอใจ
อย่าเล่นอย่างนี้สิครับ เครื่องกลไกไฟฟ้าในนี้บางชิ้นบอบบาง อาจจะชำรุดเสียหายได้
แล้วเครื่องจับเท็จก็ตะโกนขึ้นดังๆ
เฮ้ย หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ร่างยักษ์หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวตัวหนึ่งเดินเข้ามาในห้องอย่างร้อนรน นิกรแลเห็นเข้าก็ตกใจแล้วรีบวิ่งกลับมานั่งที่ตามเดิม ความสนุกสนานของนิกรนั้นยิ่งทำให้ผู้เผด็จการสาวได้เพิ่มความพิศวาสในตัวนิกรมากยิ่งขึ้นอีก มาสโยกล่าวกับแม่ทัพฟ้าของหล่อนว่า สหายต่างโลกของเราเพิ่งเดินทางมาถึง เขาคงยังเหน็ดเหนื่อยกันอยู่ ท่านโปรดพาเขาไปพักที่ตึกรับรองแขกของรัฐบาลเถอะค่ะ ขอให้ชาวโลกราหูทั้ง6คนนี้ได้รับความสุขสบายกันอย่างดีที่สุด แล้วจากนั้นดิฉันจะได้ให้เลขานุการออกกำหนดการในการรับรองชาวโลกราหูต่อไปอย่างเป็นทางการ นายพลอากาศยิ้มให้หล่อน ครับ ผมจะจัดการให้เรียบร้อยตามบัญชา และจะจัดผู้ที่รู้ภาษาไทยไว้ปฏิบัติรับใช้ท่านเหล่านี้ ค่ะ ดีมาก โปรดติดต่อกับคณะรัฐมนตรีด้วย ค่ำวันนี้ดิฉันจะเลี้ยงต้อนรับชาวโลกราหู และขอให้รัฐมนตรีทุกท่านมาร่วมรับประทานอาหารโดยพร้อมเพรียงกัน แม่ทัพฟ้ารับคำสั่งแล้วหันมาทางคณะพรรคสี่สหาย เชิญเถอะครับ ตึกรับรองแขกของรัฐบาลนั้น อยู่หลังทำเนียบสีฟ้านี่เอง พวกคุณทุกคนจะได้รับความสุขสะดวกสบายด้วยประการทั้งปวง ทุกคนต่างลุกขึ้นยืน สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก เจ้าแห้ว และท่านนายพลอากาศ ต่างชูมือขวาขึ้นเหนือศีรษะ แล้วแลบลิ้นออกมายาวเฟื้อย แสดงความเคารพผู้เผด็จการสาว มาซโยะกระทำความเคารพตอบด้วยวิธีเดียวกัน ต่อจากนั้น แม่ทัพฟ้าก็พาชาวโลกราหูทั้ง6คน เดินออกไปจากห้องรับแขกของทำเนียบสีฟ้า แล้วตรงไปยังตึกรับรอง ซึ่งเป็นอาคาร2ชั้นขนาดเล็ก มีความสวยงามราวกับปราสาทแห่งเทพนิยาย ชาวโลกพระอังคารต่างตื่นเต้นไปตามกัน เมื่อได้ทราบข่าวทางวิทยุว่า อาคันตุกะจากโลกราหูได้เดินทางมาถึงดาวพระอังคารรวมทั้งหมด6คน ในฐานะของทูตสันติ ซึ่งคณะรัฐบาลได้ให้การต้อนรับเป็นแขกพิเศษของรัฐบาล คณะพรรคสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว ได้ไปออกรายการโทรทัศน์ และแพร่ภาพไปทั่วโลกด้วยโทรทัศน์สี3มิติ ซึ่งมีเครื่องมือพิเศษ ทำให้เสียงชาวโลกราหูทั้ง6คนที่พูดออกมาเป็นภาษาไทยนั้น กลายเป็นภาษาของชาวโลกพระอังคารได้ หนังสือพิมพ์รายวันได้นำเสนอข่าวและลงภาพถ่ายชาวโลกราหูอย่างละเอียดพิสดาร ทั้ง6คนนั้นมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าชาวโลกพระอังคารทั้งหลาย เปรียบเทียบได้เหมือนคนไทยกับฝรั่งที่ทั้งสูงทั้งใหญ่ หนังสือพิมพ์ให้สมญาว่า อาคันตุกะผิวทองแดง ไม่ว่าชาวโลกราหูจะย่างกรายไปทางไหน ประชาชนหญิงชายทั้งเด็กผู้ใหญ่ ต่างก็พากันเข้ามารุมล้อม และเข้ามาแสดงความเคารพกันตามแบบของชาวโลกพระอังคาร ซึ่งคณะพรรคสี่สหายก็ต้องเคารพตอบ วันหนึ่งวันหนึ่งต้องแลบลิ้นหลายพันครั้งจนเมื่อยลิ้นไปตามกัน การเที่ยวชมมหานครนากาโตเมืองหลวงของโลกนี้ ได้เป็นไปตามกำหนดการ ซึ่งสำนักงานเลขาธิการของผู้เผด็จการได้กำหนดไว้ สาวสวยมาซาโยะได้พาสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว นั่งรถยนต์พาเที่ยวชมนครหลวงในวันรุ่งขึ้น ซึ่งรถยนต์ของโลกพระอังคารนั้น มีรูปร่างเหมือนหยดน้ำตา ขับเคลื่อนด้วยกำลังไฟฟ้า อัดแบตเตอรี่ได้ในตัวเอง ส่วนล่างเป็นแผ่นตีนตะขาบไม่มีลูกล้อ วิ่งได้เร็วถึงชั่วโมงละ300ไมล์ ขนาดของรถใหญ่และยาวกว่าคาดิแลกเก๋ง มีเครื่องปรับอากาศ และมีที่นั่งสุขสบาย รถยนต์ทุกคันมีวิทยุ แล่นได้ทั้งบนบกและในน้ำ เมื่อแล่นในแม่น้ำหรือในทะเล ก็จะใช้ใบจักรซึ่งซ่อนอยู่ท้ายรถ แต่ความเร็วของรถจะลดลงเพียงครึ่งหนึ่ง การจราจรในท้องถนนของโลกพระอังคารไม่มีความคับคั่ง ประชาชนส่วนมากนิยมการเดินทางโดยรถใต้ดิน คือรถไฟฟ้า คล้ายๆกับรถรางนั่นเอง ดร.ดิเรกได้จดบันทึกลงไปในสมุดไดอารี่ของเขาว่า โลกพระอังคารเปรียบเหมือนสวรรค์ที่มนุษย์พูดถึง เป็นโลกที่น่าประหลาดมหัศจรรย์อย่างยิ่ง ซึ่งความประหลาดมหัศจรรย์เหล่านี้ ล้วนเกิดขึ้นจากวิชาวิทยาศาสตร์เป็นส่วนมาก มหานครนากาโต ราวกับวิมานแมน ทุกหนทุกแห่งล้วนสวยงามเหมือนเมืองเนรมิต พลเมืองก็มีความเฉลียวฉลาด สุภาพเรียบร้อย มีวัฒนธรรมสูง รักสงบ และขยันในอาชีพของตน การสาธารณูปโภคดีที่สุด ถนนหนทางสะอาด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และในวันต่อมา ผู้เผด็จการสาวได้พาชาวโลกราหูไปชมสถานที่ทำงานของรัฐบาลอีกหลายแห่ง ทุกแห่งมีการติดต่อประสานงานกันเป็นอย่างดี หลังจากนั้นก็ได้พาไปชมมหาวิทยาลัยต่างๆ โรงเรียนอาชีวศึกษา โรงพยาบาล และนครวิทยาศาสตร์ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ทำให้คณะพรรคสี่สหายได้รับความตื่นตาตื่นใจไปตามกัน พวกนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญของโลกพระอังคารหลายร้อยคน ได้ประจำทำงานอยู่ภายในนครวิทยาศาสตร์ มันเป็นเขตหวงห้าม และมีเนื้อที่ประมาณ100ไร่ ตั้งอยู่นอกเมือง และหอดูดาวขนาดใหญ่ สถานีตำรวจก็อยู่ในนครวิทยาศาสตร์นี้ ดร.ดิเรกได้ยอมรับว่า พวกนักวิทยาศาสตร์ของโลกพระอังคารนั้น ทุกคนมีความสามารถดีกว่าเขามากมายนัก 1 สัปดาห์ผ่านพ้นไปแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมา สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก ได้รับความสุขสบาย สมกับเป็นแขกของรัฐบาลโลกพระอังคาร แต่ทุกคนยังไม่เคยชินกับดินฟ้าอากาศ เพราะในตอนดึกอุณหภูมิลดต่ำกว่า0 องศาอย่างรวดเร็ว มันหนาวขนาดขั้วโลกเหนือของโลกราหู ลมที่พัดมานั้นมีละอองหิมะปลิวว่อน อาคารบ้านเรือนของชาวโลกพระอังคารสร้างด้วยแก้ว ก็เพื่อป้องกันลมหนาวในตอนกลางคืนนั่นเอง ส่วนสีฟ้าของแก้วนั้นมีประโยชน์ช่วยเรื่องสายตาให้มองเห็นดีขึ้น บ่ายวันนั้น พลนิกรกิมหงวน ดร.ดิเรกกับเจ้าคุณปัจจนึก ได้ออกท่องเที่ยวชมบ้านเมืองโดยไม่เป็นทางการ นิกรไม่ยอมร่วมเที่ยวกับเพื่อนๆ เขาบอกว่าเขารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบาย จึงได้ขอตัวนอนพักผ่อน ชาวโลกราหูทั้ง5คนได้นั่งรถยนต์ไฟฟ้าอันเป็นรถส่วนตัวของผู้เผด็จการสาวไปเที่ยวชายทะเล โดยมิซุโกะเลขานุการินีรูปสวยของผู้เผด็จการเป็นผู้นำเที่ยว และได้รับคำสั่งให้คอยจ่ายเงินให้ชาวโลกราหูเป็นค่าเครื่องดื่ม ค่าอาหาร หรือค่าสินค้าต่างๆที่เขาต้องการซื้อ สามสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วได้กลับมายังที่พักในราว 16 นาฬิกาเศษ ทุกคนต่างได้รับความสุขความเพลิดเพลินไม่น้อย สถานที่ตากอากาศชายทะเลของโลกพระอังคารสวยงามกว่าไมอามี่หรือริเวียร่า ดีกว่าหัวหินหรือบางแสนของเรามาก พวกชาวโลกพระอังคารจะอาบน้ำทะเลแบบทรนง คือแก้ผ้าโทงโทงเปลือยกายล่อนจ้อนโต้คลื่นอยู่ริมหาดอย่างหน้าตาเฉย ทุกคนเห็นเป็นของธรรมดา แต่ชาวโลกราหูแลเห็นสาวๆนุ่งลมห่มฟ้าก็มีจิตใจไหวหวั่น เจ้าคุณปัจจนึกสดชื่นรื่นเริงผิดปกติ มีความรู้สึกว่า ท่านได้เป็นหนุ่มกระชุ่มกระชวยขึ้นอีก ท่านเดินนำหน้าพาพลกิมหงวน ดร.ดิเรกและเจ้าแห้วเข้ามาในห้องนอนอันกว้างขวาง มีเตียงนอนตั้งอยู่เรียงกัน6เตียง เตียงนอนเหล่านี้เป็นเตียงเหล็กลวดลายสวยงามมาก เครื่องตกแต่งในห้องล้วนแต่ของมีค่า นิกรนอนก่ายหน้าผาก ลืมตานิ่งเฉยอยู่บนเตียงนอนซ้ายสุดด้วยใบหน้าหม่นหมอง ความรักที่เขามีต่อมาซโยะนั้นทรมานจิตใจเขาเป็นที่สุด เขาจะมีความสุขก็ต่อเมื่อ เขาได้เห็นหน้าผู้เผด็จการสาวและได้อยู่ใกล้หล่อนเท่านั้น เจ้าคุณปัจจนึกและสามสหายต่างพากันมองดูนิกรเป็นตาเดียว
เฮ้ย
พลกล่าวขึ้นดังๆ
แกเป็นอะไรวะไอ้กร
นายจอมทะเลนค่อยๆลุกขึ้นนั่ง เป็นไข้วะ พลอมยิ้ม
เป็นไข้จริงหรือไข้ใจ
นิกรคอนขวับ ช่างค่ะเถอะ ไม่ได้หนักกระบาลแกก็แล้วกัน ดร.ดิเรกหัวเราะกาก
ไอรู้ดีไอ้กร อยู่เจอสอนกามเทพเขาให้แล้วใช่ไหมล่ะ
เออสิวะ นิกรพูดเสียงกร้าว กันไม่กลับโลกราหูแล้วล่ะ กันจะตายอยู่ที่โลกพระอังคารนี่แหละ โอ้ย พระกามเทพเจ้าขา พระองค์ช่างไม่สงสารข้าน้อยเลย ข้าน้อยมีเมียแล้ว พระองค์ยังแผลงสอนมาถูกข้าน้อยได้อีก อนิจจา ความรัก อานุภาพของความรัก ช่างรุนแรงอะไรเช่นนี้หนอ ทุย กิมหงวนร้องลั่นแล้วหัวเราะ <laughs> อย่าทำเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่เคยผู้หญิงหน่อยเลยวะ ฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า คนอย่างแกจะคร่ำครวญถึงความรัก แกสนใจกับเรื่องกินและเรื่องนอนเท่านั้น พูดจบ อาเสียก็ทรุดตัวนั่งบนเตียงนอน ใกล้ๆกับนิกร ถามจริงๆเหรอวะ แกรักมาซาโยะจริงๆเหรอ นิกรทำหน้าละห้อย พูดเสียงสั่นเครือน่าสงสาร ไม่อยากบอกเลย เกรงใจพ่อตา เจ้าคุณปัจจนึกเดินไปนั่งที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง พูดเถอะ ไม่ต้องเกรงใจฉันหรอก คุณนิกร นายจอมทะเลนยิ้มเอียงอาย เขาชี้มือบอกให้พลกับด็อกเตอร์ดิเรกนั่งลงบนเตียง และโบกมือไล่เจ้าแห้วไปให้พ้น นิ่งอึ้งไปสักครู่ เขาก็กล่าวกับเพื่อนเกลอของเขาว่า ให้รากเลือดลงแดงตาย ให้พระแก้วพระกาฬผลาญชีวิต ให้กันก้าวไปนี่แล้วธรณีสูบสิเอ้า กันรักมาซาโยจริงๆ รักเพราะกันรู้สึกว่าหล่อนรักกันนั่นเอง คราวนี้อาเสียกิมหงวนเห็นพ้องด้วย เขามองดูหน้าพลแล้วกล่าวว่า จริงของมันพล กันเฝ้าสังเกตมาหลายวันแล้ว มาซาโยะดูจะสนใจกับไอ้กรมากกว่าพวกเรา แววตาของหล่อนที่มองดูไอ้กรนั้น บอกความปรารถนาแห่งหัวใจ ไอ้กรมีหวังได้เป็นผู้เผด็จการโลกพระอังคารแน่ เจ้าคุณปัจจนึกเอตโรลั่น แล้วลูกสาวของข้าละโว้ย จะว่ายังไง ถ้าประภัยมันรู้เข้า มันบุกขึ้นมาอาละวาดถึงดาวพระอังคารเชียวนะโว้ย เป็นได้ตบกันอุตลุด นิกรมองดูพ่อตาของเขาอย่างเกรงใจ ผมบอกคุณพ่ออย่างเปิดอกนะครับ ผมแปลกใจตัวเองเหลือเกิน ทำไมผมถึงได้หลงรักผู้เผด็จการสาวเอามากมายถึงอย่างนี้ก็ไม่ทราบ ทั้งๆที่ผมเองไม่เคยยุ่งกับผู้หญิงยิงเรือที่ไหน มันเหมือนกับว่า หล่อนได้มีอาถรรพ์สวาทหรือมีมนต์ขลังผูกจิตใจผม ผมรักหล่อนจนแทบจะเป็นบ้าอยู่แล้ว เสี่ยงหวนพูดเสริมขึ้นทันที คิดเสียให้ดีไอ้กร มาซาโยะน่ะเขาตัวเล็กนิดเดียวเหมือนเด็กอายุ12ขวบเท่านั้น นิกรขมวดคิ้วย่น รักแท้นั้นย่อมไม่คำนึงถึงขนาดหรือน้ำหนัก ผู้ชายอ้วนเหมือนช้างน้ำ น้ำหนักเกือบ90กิโลยังแต่งงานกับผู้หญิงสาวเอวบางร่างน้อยน้ำหนักเพียง38กิโลเท่านั้น ผู้หญิงบางคนน้ำหนัก80กิโลมีผัวหนัก35กิโลตัวแค่สะดือหล่อนก็ยังมีนี่ว่า มันสำคัญที่ใจรักกันต่างหาก ฐานะศักดิ์ตระกูลหรือเชื้อชาติตลอดจนอายุ ไม่ใช่อุปสรรคของรักแท้ เศรษฐีหนุ่มไปได้กะรีเป็นเมียก็มี ฝรั่งได้เมียคนไทย คนไทยเป็นเมียแขก แต่แก่อายุ80จำชื่อตัวเองเกือบไม่ได้ ยังมีเมียอายุ15ยายแก่หลังโกงถึงกับตะบันน้ำกิน ได้ไอ้หนุ่มนักเรียนเตรียมเป็นผัวก็มี และจะแปลกอะไรวะ ที่กันกับมาซาโยะจะรักกันและเป็นของกันไม่ได้ อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าความรักต่างพิภพ ถ้าเขียนเป็นนิยายชีวิตก็คงจะน่าอ่านมาก พระเอกเป็นชาวโลกราหูและนางเอกเป็นชาวโลกพระอังคาร เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะอย่างขบขัน <laughs> แกมันทึกทักเอาเองว่ามาซาโยะเขารักแก ในความจริงเขาเพียงแต่แสดงไมตรีจิตต่อแกเท่านั้น หน้าอย่างแกนะหรือ พ่อกล้าท้าพนันโว้ยไอ้กร ผู้หญิงที่ขนาดว่าเป็นนางพญาอย่างเนี้ย จ้างเขาก็ไม่รักแก นิกรอมยิ้ม มันก็ไม่แน่นะครับ ท้าวศรีสุดาจันทร์น่ะไม่ใช่เจ้าแม่อยู่หัวหรือครับ ทำไมถึงได้หลงรักทหารยาม แล้วถึงกับยอมโอเคซิการ์เรตจนกลายเป็นเรื่องน่าอับอายและปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ พลพยักหน้าให้นิกร ก็ลองดูสิวะ ในสายตาของกัน กันก็รู้สึกว่า หล่อนคงจะมีอะไรอะไรกับแกเหมือนกันนะ มาซโยะชอบมองดูหน้าแกบ่อยๆ แล้วก็ยิ้มอย่างเอียงอาย เจ้าคุณปัจจนึกพูดโพล่งขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ ฮ่าหน้าอย่างไอ้กรมันเหมือนอย่างกับหมาบูลด็อก มาซโยะถึงชอบมองดูบ่อยๆแล้วก็ยิ้ม เพราะขบขันที่มันช่างเหมือนหมาบูลด็อกจริงๆนิกรกลืนน้ำลายเอือกท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างครื้นเครง อาเซียกิมหงวนกล่าวกับนิกรอย่างเป็นงานเป็นการ เมื่อแกรักหล่อนและแกคิดว่ามาซโยะรักแก แกก็ควรจะหาโอกาสที่จะแสดงชั้นเชิงเจ้าชู้ของแกเลยสิวะ ใช้วิธีรวบรัดตัดความ ไม่ต้องพูดพล่ามทำเพลง รวบหัวรวบหางปุ๊บปั๊บพวเลย นิกรทำหน้าตื่นตื่น อะไรของแกวะ ปุบปับพัวเลย ฟังไม่เข้าใจ อ้าวอีเซอร์ อาเสียพูดยิ้มยิ้ม ปุ๊บปั๊บน่ะแกจับต้องหล่อน พัวน่ะเสียงหล่อนตบหน้าแกยังไงเล่า เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนช่องบ้านนิยายเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ